เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัยได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำมืออื่นอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมเลยนะครับ TAJAN VDO วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนเพิ่มกระดานทองแล้วก็กระดานสีชมพูนั่นเองนะทุกคนนะก็จะมีวิธีการทำยังไง ผมก็จะมาสอนในคลิปนี้คลิปเดียวแล้วก็แบบเข้าใจง่ายที่สุดนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับก็ไปดูวิธีการเพิ่มกระดานกันเลยนะทุกคนนะว่ามันจะมีวิธีการทำยังไงนะอันดับแรกก็มันก็จะมีวิธีที่ง่ายที่สุดที่คนที่รู้แล้วก็เขาไปทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะก็คือก็ไปเล่นกับเพื่อนนั่นเองนะทุกคนเป็นเพื่อนที่มีกระดานทองอยู่แล้วนะ ก็ถ้าใครที่มีกระดานทองอยู่แล้วก็ทุกคนก็จะสังเกตเห็นในกลุ่มนะว่าเขาตอนนี้เขาแจกเล่นด้วยกันแล้วนะทุกคนก็คือง่ายๆเลยทุกคนถ้าเรามีกระดานทองนะก็ไปสร้างห้องแบบนี้แล้วก็ไปตั้งเป็น Golden Goal แบบนี้นะทุกคนนะยิงลูกเดียวจบนะทุกคนมันก็จะง่ายที่สุดนะถ้าใครมีสองรหัสหรือว่าแบบมีสองเครื่องแบบนี้หรือว่าจะไปเล่นแชร์กับเพื่อนก็ได้นะทุกคนคนไหนที่มีกระดานทองแบบนี้ก็แบ่งปันกันได้เลยนะทุกคนนะอันนี้ก็คือวิธีที่หนึ่งแต่วิธีที่สองที่แบบแอดทำแล้วก็เล่นคนเดียวนะก็คือการเข้าไปเล่นอีเวนต์ Golden Goal ธรรมดาแบบนี้ออนไลน์เลยนะทุกคนนะแบบนี้ก็จะได้เหมือนกันนะทุกคนแล้วก็ได้แบบกรอบทองเหมือนกันเลยนะทุกคนมันจะสุ่มให้เราแต่ละเกมไม่เหมือนกันนะทุกคนนะถ้าคนไหนที่มีกรอบทองแล้วก็สุ่มมาเจอเราแบบนี้เราก็จะได้กรอบทองนั้นทันทีนะทุกคนเอาสมมุติว่าผมจะเล่นให้ทุกคนดูเกมนึงก่อนนะสมมุติว่าผมยิงแบบนี้แล้วมันจบเกมนะทุกคนนะแล้วก็ให้เราอย่าเพิ่งกดรีบกดไปนะทุกคนนะเดี๋ยวมันจะข้ามก่อนนะก็กดไปถัดไปครั้งที่หนึ่งนะ แล้วก็ครั้งที่สองนะทุกคนมันจะอยู่หน้าหลังแบบการรับของนะทุกคนดูเรามาดูกันว่ามันจะสุ่มอะไรมาให้เรานะที่เราเจอคนที่เมื่อกี้ที่เรายิงไปนะทุกคนดูกดเน็กไปโอ้โหไม่มาว่ะทุกคนเป็นสีน้ำเงินอ่ะถ้าเราจะเอาเราก็กดเข้าไปแล้วก็กดรับได้เลยนะทุกคนนะถ้ามันเป็นสีทองนะหรือว่าเป็นสีชมพูนะแต่ถ้าเป็นสีน้ำเงินเราก็ไม่เอาเราก็เน็กไปก่อนนะทุกคนเราอย่าเพิ่งกดรับนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูอีกเกมหนึ่งนะสมมติว่าแบบนี้เลยเร็วที่สุดก็คือวิ่งเข้าประตูตัวเองนะทุกคนสามนาทีนะ ก็คือแบบนี้เลยเดี๋ยวเราก็กดเข้าไปดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็มาลุ้นกันโอ้โหมาแล้วทุกคนสีทองนะแบบนี้แล้วก็กดเข้าไปหน้านี้แล้วก็กดรับได้เลยนะทุกคนนี่ก็มาถ้าเราไม่อยากได้อันนี้เราก็กดข้ามไปไม่ต้องเอานะทุกคนแต่ว่าถ้าเราได้สีทองแบบนี้แล้วเราก็กดเอาได้เลยนะทุกคนแล้วก็ตั้งเป็นหน้าหลักรายการโปรดของเรานะคนอื่นก็จะได้ด้วยนะถ้าเขาสุ่มเจอเราในด่านนี้นะทุกคนก็มาดูกันว่ามันจะเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่านะทุกคน มาก็เข้ามาดูที่กระดานของเราเลย ปกติแล้วเรามีแค่สีน้ำเงินนะ ก็เพิ่มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ กระดานสีทองแบบนี้เลยนะ ถ้าเราจะเพิ่มอีกสองกระดานแล้วก็เข้าไปเล่นเหมือนเดิมเลยนะทุกคนนะ Golden Goal แบบออนไลน์นะทุกคนที่ผมเข้าให้ทุกคนดูนะ กดมาแล้วก็มันดูว่ามันจะสุ่มอะไรให้เรานะทุกคน ก็คือแบบนี้เลยกดถัดไปแล้วเป็นภาษาไทยที่ผมเปลี่ยนมาให้ทุกคนดูง่ายขึ้นก็เรียบร้อยนะทุกคนนะ ก็ได้สุ่มล้วนๆเลยนะทุกคน ก็รับไปเลยนะทุกคน ตอนนี้ก็มีสีทองเยอะแล้วนะ เพราะว่าเมื่อคืนเขาน่าจะแบบแบ่งปันกันไปเยอะแล้วนะทุกคน แล้วเขาก็เข้ามาเล่น Golden Goal ต่อนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลย แล้วก็รีบไปเล่นกันนะทุกคน ตอนนี้ก็สีทองก็เยอะมากนะทุกคนนะ ก็ตอนนี้เขาก็ตั้งเป็นสีทองกันหมดแล้วนะ ให้เราไปเล่น Golden Goal ก็มีโอกาสสูงแล้วนะที่จะได้สีทองเกือบทุกตานะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็เพิ่มเป็นสามช่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ มันไม่สามารถเปลี่ยนได้นะทุกคนนะ ก่อนจะเลือกเราก็ต้องเลือกดีๆนะทุกคน ถ้าเราเลือกสีน้ำเงินมาหมดแล้ว แต่ว่าเพิ่งมาดูคลิปแบบนี้ก็สวยเลยนะทุกคนนะ ผมบอกเลยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ วิธีการหาก็ง่ายนิดเดียวนะ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนดูอีกสักเกมนะ ผมเล่นประมาณสี่เกมนี่แหละทุกคนก็ได้มาครบทั้งสามช่องเลยนะ ก็เกมแรกก็ได้สีน้ำเงินมาแต่ก็ไม่ได้เอานะทุกคน เกมสุดท้ายแบบนี้ผมก็ได้มาเหมือนเดิมเลยนะทุกคน ตอนนี้นะก็รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ วิธีการเพิ่มกระดานสีทองหรือว่าสีชมพูนะ แต่ผมกดไม่เจอสีชมพูเลยว่ะทุกคน แต่ว่าจะไม่เอาอยู่แล้วนะ ก็เน้นไปที่สีทองเอาไปสุ่มอยู่แล้วนะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ